หาเห็ดกัน
สวัสดียามเช้าวันศุกร์ครับ เช้านี้แต่เช้าแหน่จักหน่อยครับ เสียงไก่ขัน ไปพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าเบิ่งครับ ดนแล้วบ่ได้เข้า ไปลุ้นนำกันเด้อครับมื้อนี้ ไปลองเบิ่งครับ สิหมานบ่ ไปครับ ลุย 6 โมงเช้าแล้วครับพี่น้อง ในป่ายังมืดอยู่ โอ้ย จะแม่นดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งส้ม จุ่มน้อยๆ กำลังจุ่มน้อยๆ ครับ เห็ดเผิ้งส้ม ปาดพี่น้อง มีแต่จุ่มน้อยๆ เห็ดเผิ้งส้ม อีกจุ่มหนึ่งน้อยๆ เห็ดเผิ้งสาดพี่น้อง โอ้ อันนี้จุ่มน้อย
ๆ เอาไว้ปิดไว้
นี่จุ่มหนึ่ง
ปิดไว้
เก็บ
เอาต้นมันปิดไว้
เห็ดเผิ้งตองครับ จุ่มๆ โอ้ นี่ นี่ ปาดพี่น้อง อีกสองจุ่ม กำลังงามๆ เลยนี่ ปาดพี่น้อง ดอกนี่ เห็ดเผิ้ง เผิ้งตองครับ อย่างงามเลย ปาด เห็ดดอกข้าวสาร เห็ดเผิ้งข้าวสารพี่น้อง ดอกอย่างใหญ่เลย
ข่อยบ่ได้อันนี้ เขาเลยโง่ลงไป
โอ้ย พ้อไข่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ สามสี่ไข่
ข้าวสารหน่อยแม่น
ไข่เห็ดละโงกครับ
โอ้
พ้อแล้ว พ้อแล้ว โอ้ นี่ ไข่น้อยๆ ก็มี
โอ้
อันนี้ไข่ใหญ่ สี่ห้าไข่ครับ พ้ออีกแล้วครับ โอ้ย ไข่ ไข่
ข่อยบ่เหลือพอถุงได้เห็ด
เห็ดเผิ้งสวิงกำลังออกใหม่ๆ เลย สามดอก โอ้ นี่เห็ดเผิ้งข้าวสาร
แต่มื้อนี้เราก็โง่ไปตกไปกับหมาไกลๆ
เห็ดเผิ้งข้าวสาร เห็ดเผิ้งสวิง
อันหม่องเดียวนี่
นี่เห็ดเผิ้งสวิงเนาะ
ดอกมันกำลังงามๆ เลย
เป็นหมู่เลยนี่ ดอกกำลังพอดีพอดีเลย
สวิงก็เอานะ
มื้อบางชุดก่อนข้อยก็ได้เห็ดหลังแหล่อ้อมพ้นนี่วะ มีดอกซ้ำ
เห็ดเผิ้งสวิงพี่น้อง
อุ้ย กำลังออก
เห็ดเผิ้งสวิง
อันนี้เนี่ยมันบ่ได้ออก อันนี้เดี๋ยวมันออก
เห็ดเผิ้งสวิงครับ ดอกใหม่ๆ เลย งามๆ ปาด ดอกนี้พี่น้อง เผิ้งข้าวสารครับ ดอกงามๆ เห็ดเผิ้งข้าวสารครับ เผิ้งข้าวสาร สองดอก เห็ดเผิ้งสวิง
คุณได้บ่อยนี่เพื่อนเขาที่เขาก็หา ข่อยบ่มักหา
เผิ้งสวิงครับ
ที่เพิ่นเขาสารดอกดอกงามด้วย อยู่มันก็รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหลายคันอยู่
เห็ดเผิ้งสวิงครับ โอ้ย ดอกงามๆ เลย
เห็ดหยัง
เห็ดเผิ้งสวิง เห็ดเผิ้งสวิงครับ ดอกใหญ่ๆ ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง เห็ดเผิ้งสวิงครับ ดอกอย่างใหญ่ อีกสองดอกครับ เห็ดเผิ้งสวิง ดอกงามๆ ครับ ดอกออกใหม่ๆ เลย พ้อเห็ดเผิ้งสวิงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ งามๆ เผิ้งสวิงครับ เหลือครึ่งหนึ่ง ป๊าด ดอกนี้พี่น้อง พ้อดอกใหญ่แล้วครับ เห็ดเผิ้งสวิง ผลงานเช้านี้ครับ เกือบครึ่งกะต่าครับ เห็ดเผิ้งสวิง เห็ดรวม ขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ